อนุบาลรีสอร์ทสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูกๆนักเรียน ค่ะวันนี้ก็มาพบกับคุณครูแวนูรมาร์ลินสูหลงนะคะ หรือคุณครูพิดานะคะ ในรายวิชาเกษตรนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้นะคะ เรื่องเก้าไม้ดอกทนแดดปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ มีอะไรบ้างนั้นเราไปชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย
หนึ่ง เฟื่องฟ้า เฟื่องฟ้านะคะเป็นไม้ยืนต้นประเภทเถาเลื้อย มีทรงพุ่ม ลำต้นของเขานะคะจะมีหนามแหลม ใบเป็นใบเดี่ยวสีเขียว ดอกนะคะจะออกเป็นช่อตามยอด กลีบดอกจะบาง มีสีสันแตกต่างกันไปนะคะ แล้วแต่สายพันธุ์นั้นๆค่ะ ต้นเฟื่องฟ้านะคะจะชอบแสงแดดจัด ทนแล้งได้ดี จะปลูกลงกระถางหรือจะปลูกลงดินให้เลื้อยไปตามแนวรั้วก็ได้ สามารถจัดทรงตัดแต่งให้เป็นรูปแบบต่างๆ หรือจะทำเป็นซุ้มก็สวยงามมากๆค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ คนไทยสมัยโบราณนะคะ ท่านก็มีความเชื่อกันว่า บ้านใดปลูกต้นเฟื่องฟ้าไว้ประจำบ้าน จะทำให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ มีความก้าวหน้าทางธุรกิจการงาน ทำให้มีความสุขอีกทางนะคะยังมีความเชื่อกันอีกว่าสามารถสร้างคุณค่าของชีวิตให้สูงขึ้น เพราะเฟื่องฟ้านั้นเป็นพันไม้ที่ได้รับสมญานามว่าเป็นราชินีแห่งไม้ประดับ เนื่องจากนะคะสามารถที่จะนำต้นเฟื่องฟ้านั้นไปประดับอาคาร บ้านเรือน และสถานที่สำคัญต่างๆ ให้มีความสวยงามค่ะ และอีกความเชื่อหนึ่งนะคะ คนไทยสมัยโบราณนั้นท่านก็มีความเชื่อกันอีกว่า เฟื่องฟ้าเป็นไม้มงคลที่สำคัญของเทศกาลตรุษจีน เพราะต้นเฟื่องฟ้าสามารถออกดอกสะพรั่งในช่วงเทศกาลตรุษจีน จึงทำให้บางคนนะคะเรียกต้นเฟื่องฟ้านี้ว่าต้นตรุษจีน บางคนนะคะก็เชื่อกันว่าเมื่อช่วงเวลาที่เฟื่องฟ้าบาน แสดงถึงความเบิกบาน สว่างไสว และความรุ่งเรืองในชีวิตค่ะ สอง พุทธสุภโชค พุทธสุภโชคนะคะเป็นพันไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ลักษณะเป็นพุ่มเตี้ย ลักษณะของใบนั้นนะคะจะเป็นรูปมนรี ปลายใบแหลม ผิวใบเรียบเป็นมันสีเขียว และในส่วนของดอกนั้นจะมีสีขาว ไม่มีกลิ่นค่ะ และจะออกดอกตลอดปี เวลาที่ออกดอกพร้อมๆกันนะคะ จะแลดูสวยงามมากๆค่ะ ต้นพุทธสุภโชคนั้นนะคะ เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจัด สามารถเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะ ในที่โล่งแจ้ง หรือจะนำไปปลูกกลางแจ้งก็ได้ นิยมนำมาประดับตกแต่งในสวน หรือจะนำไปปลูกตามแนวรั้วก็สวยงามค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ต้นพุทธสุภโชคเป็นดอกไม้มงคลที่มีความเชื่อกันว่าจะทำให้มีความเจริญ มั่นคง เพราะพุทธนะคะก็หมายถึงความแข็งแรงสมบูรณ์ ความเจริญมั่นคงนั่นเองค่ะ สาม พุทธพิชยา พุทธพิชยานะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง มีลำต้นกิ่งก้านสีน้ำตาล ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยว ออกตรงข้าม รูปใบหอก แกมรูปขอบขนาน ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ ผิวด้านบนมีสีเขียวเข้ม ด้านล่างมีสีเขียวอ่อน ส่วนลักษณะดอกนั้นนะคะ จะออกเป็นช่อกระจุกตามซอกใบ ที่ปลายกิ่ง มีกลีบเลี้ยงสีเขียวอ่อนปนเหลือง ดอกนะคะจะมีสีขาว ปลายแยกเป็นห้ากลีบ จะออกดอกตลอดปีค่ะ พุทธพิชยานะคะ ดอกของเขาจะไม่มีกลิ่นหอมค่ะ ต้นพุทธพิชยานะคะ จะชอบน้ำในปริมาณปานกลาง และชอบแสงแดดแบบเต็มวัน สามารถนำไปจัดสวนกลางแจ้ง ปลูกเป็นไม้ประดับรั้วบ้านก็สวยงามค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่า จะทำให้ผู้ปลูกมีความเจริญมั่นคง แข็งแรง สมบูรณ์ ส่งเสริมในเรื่องของความสำเร็จ เสริมสร้างบารมี และช่วยให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ สี่ ต้นนีออน ต้นนีออนนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ มีความสูงนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร ใบจะเป็นใบเดี่ยว ออกตรงข้าม รูปไข่กลับถึงรูปรี ปลายใบมน โคนใบสอบ ขอบใบเรียบ มีขนอ่อนๆ นุ่มสีขาวปกคลุม จึงดูคล้ายกับใบนั้นนะคะ มีสีเทามักจะบิดห่อขึ้นเล็กน้อย และในส่วนของดอกนั้นนะคะ ต้นนีออนจะออกดอกเดี่ยว ตามซอกใบและปลายกิ่ง ดอกของเขาจะมีสีม่วงอมชมพู จะออกดอกตลอดปีค่ะ ต้นนีออนนะคะ จะปลูกได้ดีในดินทุกชนิด ต้องการน้ำนะคะ ในปริมาณปานกลาง และต้องการแสงแดดแบบเต็มวัน ถ้ามันตัดตกแต่งกิ่ง กิ่งที่แตกใหม่นะคะ จะแข็งแรงและออกดอกเยอะนิยมนะคะ นำมาจัดสวนกลางแจ้ง ปลูกประดับสวน หรือจะปลูกเป็นกลุ่มหลายๆต้น แล้วตัดให้เป็นพุ่มเตี้ย ก็แลดูสวยงามค่ะ ห้า ยี่โถแคระดอกชมพู ต้นยี่โถแคระดอกชมพูนะคะ เป็นไม้พุ่มที่มีความสูงประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า เมตร ลักษณะใบจะเป็นใบเดี่ยว ออกเรียงสลับหนาแน่นบริเวณปลายกิ่ง ใบจะเป็นรูปใบหอก ปลายใบแหลม โคนสอบ ขอบใบเรียบ เนื้อใบหนามีสีเขียวสด ลักษณะดอกนั้นนะคะ ดอกจะออกเป็นช่อที่ปลายยอด ลักษณะดอกโคนเชื่อมกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็นกลีบดอกรูปแตร จำนวน ห้า กลีบ ดอกจะมีสีชมพู มีกลิ่นหอมอ่อนๆ และจะออกดอกตลอดปีค่ะต้นยี่โถแคระดอกชมพูนะคะ จะปลูกได้ดีในดินร่วน ต้องการน้ำนะคะ ในปริมาณปานกลาง และต้องการแสงแดดแบบเต็มวัน สามารถนำไปจัดสวนกลางแจ้งก็ได้ เพราะเป็นไม้ดอกที่ทนแดดค่ะ หก ต้นเข็ม ต้นเข็มนะคะ เป็นไม้ยืนต้นขนาดเล็ก ไปจนถึงขนาดกลาง มีหลากหลายสายพันธุ์ลักษณะดอกจะออกดอกเป็นช่อลักษณะแน่นที่ปลายกิ่ง ต้นเข็มนะคะจะเจริญเติบโตได้ดี ในที่ที่มีแสงแดดส่องถึง ชอบแสงแดดจัด ดังนั้นนะคะก็ควรปลูกไว้กลางแจ้ง เพราะต้นเข็มสามารถทนความแล้งได้ดี ต้องการน้ำนะคะในปริมาณปานกลาง รดน้ำให้เขานะคะเพียงแค่สัปดาห์ละ สามถึงห้า ครั้งก็เพียงพอค่ะและในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ คนไทยสมัยโบราณท่านก็มีความเชื่อกันว่า ดอกเข็มนั้นใช้ในการบูชาไหว้ครู ดังนั้นนะคะ การปลูกต้นเข็มไว้ในบริเวณบ้าน จึงเชื่อกันว่าจะช่วยเสริมให้ผู้อยู่อาศัย มีสติปัญญาเฉียบแหลม ดอกเข็มที่แหลมเรียว ก็เปรียบเสมือนปัญญาที่เฉียบแหลมดอกเข็มนะคะจึงถูกยกย่องให้เป็นดอกไม้ประจำวันไหว้ครู และมักจะถูกนำไปบูชาพระ และใช้ประดับแจกันตามงานพิธีกรรมต่างๆ อีกด้วยค่ะ เจ็ด ต้นทองอุไร ต้นทองอุไรนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง ไม่ผลัดใบ ลักษณะใบจะเป็นใบประกอบแบบขนนก ปลายขี้ออกตรงข้าม ใบย่อยรูปหอก หรือรูปไข่ แกมรูปขอบขนาน ปลายใบแหลม โคนใบสอบ ขอบจากซี่ฟัน ใต้ใบนะคะจะมีขนละเอียด ลักษณะของดอกนั้นนะคะก็จะออกเป็นช่อตามซอกใบ และปลายยอด ดอกจะเป็นรูปแตร มีสีเหลืองสดใส โคนกลีบดอกจะเชื่อมติดกันเป็นหลอด ปลายแยกเป็นห้ากลีบดอกจะร่วงง่าย แต่จะออกดอกตลอดปีค่ะ ต้นทองอุไรนะคะจะเป็นพันไม้ที่ชอบแสงแดดตลอดทั้งวัน ในช่วงแดดออกนะคะ ดอกของเขาเมื่อบานจะสวยเหลืองอร่ามดังทองคำค่ะ และในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ ก็มีความเชื่อกันว่าต้นทองอุไรจะช่วยเสริมโชคชะตาของผู้ปลูก ให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองร่ำรวยมั่งคั่ง สมอย่างชื่อทองอุไร และอีกชื่อหนึ่งของทองอุไรนะคะ ก็คือดอกสร้อยทอง ก็ถือว่าเป็นมงคลและนามด้วย ยังมีความเชื่อกันอีกนะคะว่าต้นทองอุไรจะช่วยเสริมวาสนาบารมี ช่วยให้ผู้ปลูกไม้นี้ได้มีเกียรติ มีลาภยศสูงส่งอีกด้วยค่ะ แปด โป๊ยเซียน โป๊ยเซียนนะคะ เป็นไม้ดอกประเภทยืนต้น มีหนามแหลมคมที่ลำต้น ใบจะเป็นใบเดี่ยว ยาว รีสีเขียว ดอกนะคะจะออกเป็นช่อตามปลายกิ่ง โดยมีสีของดอกนะคะที่หลากหลายสีขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของต้นโป๊ยเซียนนั้นค่ะ ต้นโป๊ยเซียนนะคะจัดเป็นอีกหนึ่งต้นไม้ชอบแดด และชอบน้ำน้อย นิยมนำมาปลูกประดับสวนและประดับบ้านค่ะ ในด้านของความเป็นมงคลนั้นนะคะ คนไทยสมัยโบราณ ท่านก็มีความเชื่อกันว่า การปลูกต้นโป๊ยเซียนไว้ในบริเวณบ้าน และเลี้ยงดูให้ออกดอกสวยงามตามพันธุ์นั้น จะช่วยเสริมให้ได้รับโชคลาภที่เป็นมงคล และทำให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขอีกด้วยเพราะโป๊ยเซียนนะคะ ถือได้ว่าเป็นต้นไม้แห่งเทพแปดองค์ ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองให้อยู่เย็นเป็นสุข เงินทองไหลมาเทมาค่ะ เก้า พยับหมอก พยับหมอกนะคะ เป็นไม้พุ่มขนาดกลาง แต่กิ่งก้านเป็นพุ่มโปร่ง ลักษณะใบนะคะ จะเป็นใบเดี่ยว เรียงเวียนสลับรอบกิ่ง รูปไข่กลับปลายใบมน แผ่นใบบางสีเขียวสด ดอกนะคะจะออกเป็นช่อกระจะเชิงลด กระจุกแน่นที่ปลายกิ่ง ดอกจะมีสีฟ้าคราม หรือสีฟ้าอมม่วงอ่อน กลีบดอกบอบบาง แต่จะออกดอกตลอดปีค่ะ หลังจากที่หมดดอกนะคะ ก็ควรที่จะมีการตัดแต่ง เพราะดอกนั้นนะคะจะแห้งคาลำต้น ทำให้แลดูไม่สวยงาม และเพื่อที่จะได้แตกยอดใหม่ได้เร็วขึ้นค่ะอีกทั้งนะคะ พยับหมอกยังเป็นดอกไม้ที่บานทนทานพอสมควรนะคะ สามารถที่จะตัดช่อของดอกใส่แก้ว หรือแจกันแช่น้ำไว้ประดับบ้านก็ได้ ดอกของเขานะคะ เวลาบานจะอยู่ได้หลายวันค่ะ ต้นพยับหมอกนะคะ ชอบอยู่ที่ที่มีแสงแดดจัดหรือกลางแจ้ง นิยมนำมาจัดสวนกลางแจ้งนะคะ ปลูกตามสวนหย่อม เพราะเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดค่ะ
ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนสำหรับเก้าไม้ดอกทนแดดนะคะ น่าปลูกประดับสวนกันไหมคะ ค่ะ วันนี้คุณครูพิดาก็มีแบบฝึกหัดให้ลูกๆนักเรียนดูตามนี้เลยนะคะ แบบฝึกหัดที่คุณครูพิดาให้ทำนะคะ นั่นก็คือให้นักเรียนวาดภาพนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ พร้อมบันทึกข้อมูลนะคะ ส่งในไลน์กลุ่มวิชาเกษตรนะคะ ค่ะ วันนี้คุณครูพิดาก็มีสาระเกี่ยวกับเก้าไม้ดอกทนแดดนะคะ เพียงเท่านี้อนุบาลรือเสาะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย